ฮัลโหลกราบสวัสดีสวีดัตพี่ๆทุกคนนะคะวันนี้มาพบกับช่องมิวมิว V1 กันเหมือนเดิมเช่นเคย พี่ๆจ๋าวันนี้น้องมิวมิวจะพาพี่ๆทุกคนมาตะลุยน้องฟุตบอลฟุตใจของเรานะจ๊ะสุดยอดกองหน้า PG นะจ๊ะพี่ๆจ๋ามาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปลุยกันเลยดีกว่าจ้าวันนี้จัดทุนมาที่300 บาทเท่านั้นนะที่รักจ๋ามาดูกันซิ300จะได้กำไรหรือว่าจะขาดทุนนะจ๊ะแม่ๆมาขออนุญาตเปิด bet 3 บาท 30 รอบ auto นะจ๊ะขออนุญาตปล่อยไหลเรื่อยๆเลยแล้วกันนะปล่อยไหลเรื่อยๆปล่อยไหลจอยจอยนะกำลังจะบอกว่าจนจน กระดิ่งมาดอกนี้13 บาทคูณ2ไหลไหมถุงมือ PG แม่จ๋า ถุงมือ PG แม่จ๋าสวยๆจะไปกันต่อนะคะสำหรับฟุตบอลฟุตใจนะจ๊ะสาวๆอย่างเราต้องเตะบอลเท่านั้นแล้วก็ไม่รู้เรื่องอะไรดูไม่เป็นด้วยนะว้าย free game มา3ตัวสวยมากแม่เมื่อกี้ใกล้ๆกันเลยจ้ะไปกันต่อจ้ะ ไปกันต่อนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องมิวมิวกันด้วยนะคะสำหรับพี่ๆที่เพิ่งเข้ามารับชมใหม่นะคะ จะได้ไม่พลาดกิจกรรมดีๆนะแล้วก็อย่าลืมขอเกมกันเข้ามาได้นะจ๊ะนะจ๊ะ มาคูณ5ดอกนี้ว่ายังไงโอ้ยแตกมา5 บาทเอง bet 3 บาทแตก5 บาทเอาได้กำไรละ น้องเอมาสวยดอกนี้คูณ12สัญลักษณ์วาย2ตัวแม่สวยๆจ้ะ โอ้แตก4 บาทเองไม่น่าลุ้นเลย วายมา1แมตช์ โอ้โหแตกน้อยเกิน มาขออนุญาตขยับ bet เลยดีกว่าเนื่องจากว่าแตกน้อยเกิน ไม่ทันใจมาไม่เลยมาไป bet 30 bet 3 bet 10 บาท ไป bet 10 บาท10 รอบ auto จ้ะหมดก็คือหมดได้ก็คือได้มีแค่300เท่านั้น30 รอบ ขออนุญาตอยู่ในช่วงวัดใจแล้วกันนะคะ วัดใจบอกเลย bet 10 บาทหมดคือหมดก็คือหมดอะ bet 30 รอบ auto turbo bet 10 บาทพูดผิดขออภัยลิ้นพันกัน แล้วลิ้นพันกันมั่วไปหมดแม่งงมากเอา bet 10 บาทไม่แตกเลยอะแตกมา2 บาทจ้าไปกันต่อ ไปกันต่อ แอบเงียบนะ bet 10 บาทไม่แตกจริงว่ะ โหเริ่มเกลือแล้วมั้งน้องฟุตบอลของเราพี่จ๋าเป็นกำลังใจให้น้องมิวมิวหน่อยนะวันนี้มีแค่300เท่านั้นมาดูกันซิว่าวันนี้จะได้กำไรหรือว่าจะขาดทุนแม่ ขออนุญาตเปิดเทอร์โบเลยดีกว่าไปรวดเร็วดอกนี้บอกมา15 บาท free game 2ตัวจ้ะ10 บาท 1 บาทโอ้โห bet 10 บาทแตกมา1 บาทไม่เอานะ bet 10 บาทแตกมา1 บาทอุ้ยตายแล้ว คูณ3ตรงนี้ไม่เห็นมีอะไรเลย หมดก็คือจบเอาง่ายเหอะ โอ้ยเฮีย <laughs> มาขออนุญาตใส่ bet 4 บาทต่อเลยแล้วกันพี่จ๋าทำไมมันไม่แตกเลยอะงง มา bet 4 บาททำไมไม่แตกเลยแม่งงปะ ถุงมือPG เหล่านี้3 บาทจะลุ้นกันแม่จ๋าเลยอีก140 กว่าบาทเท่านั้นจะแตกหรือไม่แตกพี่ จะแตกหรือไม่แตกนะแม่นะขอ combo ดอกเดียวบอกเลยเอาอยู่นะจ๊ะบอกมา16 บาทจ้ะ free game 4 3 ตัวแม่จ๋าลุ้นอีกตัวเดียวเท่านั้นนะคะกับ bet 4 บาทบอมมาเลยเคด้วยจ้ะ เริ่มหัวร้อน บอกเล่นชิวๆตอนนี้หัวร้อนแล้วแม่งงมาก ชิวกี่โมง ชิวกี่โมงจ้าที่รักมาไปกันต่อจ้าที่รักจ๋า สวยดอกนี้มาแล้ว combo ดอกนี้ให้หน่อยมา ไปกันต่อเป็น4 บาทกับอีก10 รอบที่เหลือนะจ๊ะดอกนี้มาแล้ว ดอกนี้มาแล้วแม่สวยงามจ้ะ19 บาท ไหลรัวๆไหลรัวๆคูณ3ดอกนี้จัดมา20 บาทโอ้ ไม่อยากลุ้นแล้ววะ โอเคด้วยจ้าดอกนี้วันนี้ไม่มี feel แล้วแม่จ๋าเนื่องจากว่าค่อนข้างเกลือนะคะสำหรับกองหน้านายหน้าอะไรใดๆไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะพี่จ๋า free game 2ตัวแม่ เคด้วยมา เหลือเงิน100 เดียวอ่ะ เหลือเงิน100 เดียวไปพี่จ๋าเอาไงดีเอาไป bet 2 บาท bet 3 บาท30 รอบไปไม่รู้ตังพอเปล่า bet 3 บาท30 รอบหมดก็คือหมดนะพี่ๆนะ อ่ะเล่นไปวัดใจนะมีได้มีเสียเป็นเรื่องธรรมดานะคะ สัญลักษณ์วายมา2ตัวตรงนี้อ่ะ13 บาทแม่วายไหลต่ออีก180 บาท เอามาเฉยเลยเงินรางวัลก้อนโตจ้ะตอนแรกถอดใจไปแล้วนะพี่ๆนะนึกว่าจะเกลือแล้วเพราะว่า300เหลือ100 เดียวก็คือขออนุญาตเบรก เงินรางวัลเมกาก้อนแรกจ้า เกือบหลับแต่กลับมาได้นะคะ ของจริง กลับมาได้ของจริงแม่ ประมาณ195 บาท45 สตางค์ ไปกันต่อ เอด้วยมาดอกนี้วายมาแล้ววายมาดอกนี้17 บาทไหลต่อวายเต็มกราฟแม่จ๋าอีก28 บาทกระดิ่งไม่ดังว่ะ เอาดิ free game 2ตัวจ้าอัพออกมา58 บาทนะแม่จ๋าได้กำไรคืนมาแล้ว ได้กำไรละเพราะว่า วันนี้ทุน300แม่จ๋าตอนนี้330กว่าบาท แตก bet 3เฉยเลย bet อื่นไม่แตกงงปะอ้าวสัญลักษณ์วายมาตรงนี้ไหลต่อจะ29บาทจ้ะแล้วก็วายอีก1แมตช์แม่ สวย เงินรางวัลก้อนโตกันอีก1รอบจ้า ไปกันต่อไหมขออนุญาตขยับ bet อีกนิดนึงดีกว่าจ้ะ เอา bet 10 บาทเหมือนเดิมดีกว่า <laughs> เอา bet 10 บาทเหมือนเดิมขออนุญาตลอง10รอบก่อนนะแม่จ๋า โอ้เจ็บคอเฮด้วยมาจ้า ไปกันต่อจ้าที่รักจ๋ามา คูณ3ดอกนี้10เต็มกราฟ24บาทสัญลักษณ์วายมา1แมตช์แม่แล้วก็ไหลต่อวายดอกนี้คูณ570จ้ะ10มาแล้วเริ่มไหลแล้วเริ่มไหลกลับมาแล้วพี่จ๋า เงินรางวัลก้อนโตจ้า สวย สวยงาม สวยงามจ้าไปกันต่อเบ็ด10 บาทจ้ะ เอาไปกันต่อเบ็ด10 บาทนะจ๊ะพี่จ๋า อ่ะพอยังอ่ะ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะพี่จ๋ามา วันนี้จะทุนมาที่300 บาทเท่านั้นแม่ วันนี้จะทุนมาที่300 บาทเท่านั้นพี่จ๋าตอนนี้ได้มา570มาขออนุญาตใส่เบ็ด20 บาทต่อเลยดีกว่ามา วันนี้เจ็บคอไม่ค่อยสบายนะจ๊ะวันนี้ไม่ค่อยม่วนค่อยจอยนะพี่จ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากเล่นเกมเตะบอลสามารถคลิกลิงก์ข้างล่างได้เลยนะคะคลิกลิงก์ข้างล่างไปตามได้เลยอาเบ็ด20 บาทแตกไม่เอา วันนี้น้องฟุตบอลไม่เก๋เลยแม่วันนี้แบบ อาจจะแตกบ้างเกลือบ้างแล้วเกลือเยอะมากพี่งงปะ โอ้โหวันนี้ก็คือไม่ไหวปะมาเบ็ด20 30 รอบหมดก็คือหมดนะขอ20 รอบนี้หมดก็คือหมดไม่เล่นต่อไม่อะไรใดๆแล้วถือว่าวันนี้ดวงไม่ดีแล้วกันมามีเงินอยู่แค่300เท่านั้นเล่นมาตั้งนานยังอยู่ที่300เหมือนเดิม <laughs> แต่บ้างเสียบ้างเป็นเรื่องธรรมดานะจ๊ะที่รักจ๋าอย่าไปซีเรียสมากนะจ๊ะไปกันต่อเหลือ200ละ <laughs> โหดเกินโหดเกินแม่ ไม่ไหวนะไม่ไหวจะเคลียร์นะ ไปแล้ว200พี่จ๋าวันนี้น่าจะเกลือนะคะสำหรับฟุตบอลของเราขออนุญาตไม่ไปต่อแล้วกันนะคะวันนี้ทุน300เหลือเท่าไหร่ เหลือ100 กว่าบาทแม่ให้ตายเหอะตอนแรกกลับมาได้แล้วนะ เกือบหลับแต่กลับมาได้ตอนนี้ก็น่าจะหลับสนิทละ มาคืนมาแล้ว72หมัดต่อหมัดแม่จ๋ารอบนี้ ปล่อยไหลยาวๆนะคะเหลือแค่นี้แหละปล่อยไหลยาวๆมีคอมโบไหมคอมโบบวกมาสัก 1,000 หน่อยมา คอมโบดอกใหญ่ๆให้หน่อยมาเดี๋ยว เลิกเล่นเลย จะได้ทุนคืนมาเนี่ย จะได้กำไรคืนมาเนี่ย อ่ะจอด พี่ๆจ๋าวันนี้มาเล่นฟุตบอลนะคะหลังจากที่ห่างหายกันไปนานมากวันนี้จัดทุนมา300 บาทนะจ๊ะเหลือกับ10 บาทแม่จ๋าวันนี้ขาดทุนยับยับจ้ะสำหรับฟุตบอล <laughs> ให้ตายเหอะพี่ๆจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กดกำลังกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องมิวกันด้วยนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวขออนุญาตมาแก้ตัวนะคะวันนี้หมดเลยจ้ะ300แม่จ๋าไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ